รุ่นนี้คือรถบ้านรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับ
น้องๆหนูๆครับ ซุปเปอร์คัพโอเพ่น มีทั้งแดดโนวาโซนิกเลเดอร์ มีเบิร์ดเคอาร์กับมี <laughs> ออกไปแล้วเยี่ยม ออกไปแล้ว211 315เยอะแยะไปหมดครับ
ไม่อยากสู้กันเลย สตาร์ทก็ติด
โอ้ยหามึงเลย ที่ไปจอดจุดสตาร์ทแบบที่นี่ <laughs> ไม่เป็นไรจอดรอเก็บตกไปเลย จอดรอขี่เก็บตกไปเลย
รุ่นต่อไปเป็นรุ่นเก็บตกนะฮะ
อย่าปูรอขี่เก็บตกเลย บ่ต้องเขาไปควงเขาดิ
ไปไหนครับยุดน้อย
มาแล้วครับหมายเลขที่ออก
ยุดน้อยมา ยุดน้อย ยุดน้อยมาตามมาด้วย35
315ครับ315พอเจริญยนต์ลูกบน มีการปิดลายเล็กน้อยปั๊มลาลาขึ้นมา หมายเลข22น่าจะเป็นโอ่งเมืองกาญ อันดับที่หนึ่งยังเป็นของ ใคร หมายเลขที่ออกอ้าว315 เป็นไรอ่ะ
แซงมาแล้วครับ
315ลืมเปิดน้ำมัน อันดับที่หนึ่งมาแล้ว
84จาก
โอ้ขึ้นมาได้แล้ว
ตามมาด้วย800ต้นปั๊มตามมาด้วย22
ชาตรีหงทอง ตามมาด้วยต้อมแล้ว โอ้ แมน
เอาเลย
คุณ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยุดกดเร็ว
โอ้ยกียูซีกับไปของกันเนาะ เสียปูรอขี่เก็บตกนะครับเสียปูเข้าไปขี่เก็บตกนะครับ รอขี่เก็บตก อ้าวแม่
โอ้
โอ้ยแม่นตัวตาย
เอาอีกแล้ว
โอ้ยรถมันแห้งโหด
เอา
แบบนี้เราต้องโทษช่างนะครับโทษช่างเอ๋ครับขับรถแรงเกินไปครับ
ที่หนึ่ง84โอ้
เอาแล้วครับ
ชาตรีหงทองหรือเปล่า
ชาตรีหงทองครับจากบุรีรัมย์
ตามมาด้วยเจ้าปั๊มหลันล่า
ปั๊มละลาเข้าได้เป็นไง
ได้ไหมได้ไหมโอ้ พี่ชายเจ้าปั๊ม
นะครับรอดูตาอยู่ให้ดีนะครับ
ตามด้วย
อ้าวขึ้นไปแล้ว
ไป
ตายุนกับตานากำลังแย่งกันอยู่ครับ ตาอยู่หมายเลข22ตามมาติดๆครับ ตอนนี้รถเหลืออยู่5 คันครับ5รางวัล5 คัน ถ้าใครออกตอนนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับ ไปแล้วครับพ่อของชาตรีไปแล้วครับสำราญหงทอง ขี่ไปออกมาแล้วโอ้โห
มาแล้วครับเจ้าปั๊ม
สำราญหงทองบอกประคองประคองลูกเอ้าประคองหน่อยลูกประคอง
เจ้าปิมตามมาด้วยเบอร์22นะครับ
315ครับเจ้าลังสุภราช แมนโสตายโอ้โหหลอดบ่เนาะแม่นเลย ใจเย็นก็ได้น้องหาถ้วยหารางวัลหา